ล่าสุดที่พี่ชายบอกว่ามนตรีเป็นคนดีแล้วก็ตำหนิสื่อนะฮะหาว่าทำไมต้องโจมตีผู้ชายน้องของเขาซึ่งเป็นลูกกตัญญู ฟังจากปากตรงนี้เลยนะฮะอมรินทร์ทีวีเจอกับเพื่อนในคุกซึ่งรู้จักมนตรีและธาตุแท้มนตรีเป็นอย่างดีชื่อว่าคุณโนะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมว่าเขาเคยติดคุกเรื่องคดีข่มขืนผู้หญิง
ข่มขืนเด็ก
แล้วเด็กคนนั้นอายุยังไม่ถึง 15 10 ขวบปรากฏว่าโนเป็นคนให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีนี่นะครับผู้ชมฮะสมัยที่รู้จักกับมนตรีคือคุกสระแก้ว
10 ขวบเท่านั้นค่ะ
ตอนที่รู้จักเนี่ยนะฮะครั้งแรกมนตรีเข้ามาถูกกลุ่มผู้ต้องหาชายไม่พอใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะธรรมเนียมก็คือว่าใครที่มันข่มขืนเด็กผู้ต้องขังไม่รับและยิ่งโดยเฉพาะข่มขืนผู้หญิงไอ้นี่เนี่ยดันข่มขืนเด็กอายุ10 ขวบฮะปรากฏว่าตอนนั้นคุณผู้ชมฮะกลุ่มพ่อบ้านในคุกเลยมีการลงโทษนี่ความลับเลยนะฮะ อยากรู้ไหมฮะรับน้องและครั้งนี้มนตรีจะโดนรับน้องหนักกว่าเดิมหรือไม่ให้มนตรีรอลุ้นนะฮะ คนดีของคุณพี่เขาเมื่อกี้นี้ด้วยความเคารพจริงๆ เพื่อนที่รู้จักมนตรีในคุกเล่าข้อมูลให้อมรินทร์ทีวีฟังว่าเองข่มขืนเด็ก10 ขวบตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผู้ใหญ่เขาเรียกพ่อบ้าน
ข้างใน
ข้างในเนี่ยที่เป็นพ่อบ้านสั่งให้คุกเข่าแล้วก็เตะเช้าเย็นฮะเป็นเวลา2 เดือน แล้วมนตรีเนี่ยที่ชอบรังแกผู้หญิงเวลาไปอยู่ในคุกเนี่ยนะฮะต้องล้างจานเป็นเบ้ให้นักโทษ ที่สำคัญก็คือ การเตะเนี่ยสำหรับลูกผู้ชายเนี่ยถือว่าเสียศักดิ์ศรีแต่ปรากฏเจ้าตัวก็ต้องยอมให้เตะเนี่ยนะครับเตะทั้งเช้าทั้งเย็น2 เดือนนายมนตรีจะต้องถูกบังคับให้เป็นเบ๊คอยรับใช้คนในคุกล้างจานเก็บที่นอนทำความสะอาดแม้แต่การซักผ้า ซึ่งวันนี้โนคือคนที่รู้จักในคุกยังบอกด้วยว่าครั้งนี้มนตรีเตรียมตัวฮะ โดนรับน้องหนักกว่าเดิมแน่ๆ ที่สำคัญก็คือคำพูดมนตรีก่อนจะพ้นโทษคุณผู้ชมดูนะฮะ พี่ชายดูข่าวอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ทวนคำพูดเขาวันที่เขาข่มขืนเด็ก10 ขวบ เปิดคำพูดขึ้นมาเต็มจอสิฮะ ดูฮะขึ้นมาเต็มจอเลย แล้วอ่านให้ฟังหน่อยว่าสัญญายังไงหลังข่มขืนเด็ก
ก่อนหน้านี้น่าจะน่วมนะคะก็เลยสัญญากับเพื่อนว่าออกไปจะเป็นคนดีจะไม่ทำผิดซ้ำจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกบอกกับเพื่อนที่ติดคุกด้วยกันอีกว่าชีวิตข้างในเนี่ยมันลำบากได้ออกไปครั้งนี้จะได้โอกาสดูแลแม่จะไปทำงานสุจริตและที่สำคัญจะมีครอบครัวแต่งงานอย่างอบอุ่นค่ะ
คือวันนี้โนยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับว่ามนตรียอมสารภาพวันที่ข่มขืนเด็ก10 ขวบเขาอ้างเนี่ยนะฮะว่าเขาเองเนี่ยไปเจอน้องก็คือใส่กระโจมอกใช่ไหมฝ้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอ้างว่าดื่มเบียร์นะคะจังหวะที่กำลังกลับบ้านมันจะเป็นเส้นทางผ่านสวนแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้เป็นหลานแท้ๆนะคะ
โอ
บ้านอยู่ในละแวกเดียวกันเด็กอายุแค่10
้
ขวบ
เอายางรถยนต์นะฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือความเลวร้ายซึ่งเมื่อกี้เป็นคนดีของครอบครัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีของสังคม หลานตัวเองเนี่ยแหละฮะเอายางรถยนต์ไปทำอะไรจับมัดมือ
มัดน้องค่ะแล้วก็พาน้องเนี่ยเข้าไปด้านในบ้าน
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำร้ายน้องกลับไปที่นายโนฮะนายโนยังเปิดใจกับเราอีกเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเขายอมรับและพอเพื่อนๆรู้ว่าเขาทำร้ายเด็กแค่10 ขวบเขาออกอุบายเนี่ยนะฮะ ตอนที่มีการทำร้ายน้องเนี่ยเห็นบอกว่าโดนน้องกัดด้วย
ใช่ค่ะ
น้องกัดที่นิ้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ เห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่ามีการเอายางมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ก็คือเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือจริงๆเนี่ยพยายามบังคับหลานแล้วก็พาหลานเข้าไปทำร้ายหลานกัดนะคะสุดท้ายเนี่ยน้องเนี่ยเหมือนกับเอาตัวรอดช่วงนั้นไปได้แต่เหตุการณ์ทั้งหมดครอบครัวของเด็กเองเขาก็ไม่ยอมก็เลยมีการแจ้งความทางฝั่งของแม่มนตรีก็เลยจ่ายเงินครอบครัวเด็กไป 20,000 แต่ที่สุดแล้วก็ต้องมีการติดคุกก็อย่างที่บอกอะค่ะพอเข้าคุกไปคนในคุกก็เคยซ้อมมาก่อน
มันมีอารมณ์ตอนที่ว่ามันเห็นอะไรที่ว่ามัน
อ่า
วันนั้นที่เรื่องหลานนี่ก็คือเขาอาบน้ำครับอาบน้ำแต่ไม่มีห้องน้ำ
หลานอาบน้ำอยู่ เออ อ๋อสมัยนั้นก็เหมือนอาบโล่งแจ้งอะไรอย่างเงี้ยตามบ้านนอก
ครับ ครับครับผมครับผมประมาณนั้นแล้วเขาเดินผ่านพอดีอะไรประมาณนี้มันเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ข้างในเขาก็รังเกียจอยู่แล้วว่าคดีพวกนี้มันไม่ถูกหลักใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ก็ประมาณนี้ก็โดนโดนเข้าไปแรกก็โดน
ก็เหมือนว่าเขาไม่ชอบคดีแบบนี้
ครับเพราะว่า ไปก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละ
หนักไหม
ก็ เขาเรียกว่ามอบนะข้างในมอบเช้ามอบเย็นก็ต้องไปนั่งให้เขาเตะ เตะเช้าเตะเย็นคือว่าแล้วแต่พ่อบ้านใครเขาจะเตะเขาอยากเตะเท่าไหร่ก็เรื่องเขาก็ต้องยอม
อ่า เขาเขาโดนไปนานแค่ไหนตอนนั้น
ก็มันก็โดนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
อ่า
มันไม่เชิงสัญญาแล้วครับแต่ว่าก็คือว่า
เลิกแล้วอะไร
กูจะไม่กลับมาจุดนั้นจุดนี้อีกแล้ว
พูดแล้ว
ครับประมาณนั้นคือว่า
อ่า
ไม่มาแล้วอ่ะ
ครับ
ครับคือว่ามันเป็นที่ที่ว่า ไม่สมควรที่จะมาแล้วก็มาคดีแบบนี้ ยังไงมันก็เข้าไปมันก็โดนอีกมันก็รู้อยู่แล้วว่า
อ่า
มันไม่ใช่โดนจากผู้คุมจากอะไรมันโดนจากพวกเพื่อนๆกันเอง มันไม่ผมก็ยังงงว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มึงกัดลิ้นตัวเองแล้วก็
ครับ
ไปทำแบบนี้อีก ผมก็อยากถามผมถึงแท็ก ไปถามมันว่ามึงอะไรวะทำไม อยู่นอกไม่สบายอะไรประมาณนี้
ฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะนี่คือข้อมูลเนี่ยนะฮะแล้วเอาจริงตอนที่จะไปปั้มเด็กเนี่ยเด็กมันกัดมือนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดกลายเป็นคดีความกันสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็เลยติดคุก3 ปีใช่ไหม
3 ปีค่ะ
แล้วออกมาบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วดูนะฮะ มันไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมฮะ คือล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องว่ามนตรีเนี่ยไปข่มขืน ตัวน้องผู้หญิงคนปัจจุบัน ปรากฏเพื่อนเขาแชทไปหา ฝ้ายให้ดูแชทหน่อยนะฮะ
เพื่อนคนนี้อะค่ะ
เพื่อนคนนี้แหละฮะที่เคยติดคุกด้วยกันเนี่ยนะฮะโนบอกว่าผมไปถามมันเลย ข่มขืนเขาอีกแล้วเหรอไหนบอกมึงจะไม่ทำแล้วไง
รู้ป่ะ
นี่ฮะ
แล้วก็ให้ไปมอบตัวรู้ไหมตอนนี้เขาเดือดร้อนเพราะมึงแล้วตำรวจมาเอาเพื่อนคนอื่นไปสอบคือเมื่อวานที่ตำรวจลงอะค่ะเพราะคนนี้อยู่สระแก้วเหมือนกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ คือเพื่อนที่เคยติดคุกโดนตำรวจล็อกหมดเลยฮะหยุดภาพเอาไว้ก่อนนะฮะ
ตามหมดเลย นี่
มึงทำเหรอไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ก็คือ
เจ้ามนตรี
เจ้ามนตรี มึงทำไมคิดสั้นโทษทีนะฮะอันนี้ ไม่เข็ดหรือไงวะดูเพื่อนถามฮะ มันลำบากมึงก็รู้คือการติดคุกนี่ฮะแล้วทำให้เพื่อนเดือดร้อนเพื่อนพยายามส่งไปหาเปิดอีกหน้าหนึ่งนะฮะ โน้เนี่ยแหละฮะที่ออกมาแฉว่าไหนมึงสัญญาแล้วมึงจะไม่ทำเร็วๆอย่างนี้อีกเนี่ยนะฮะ หน้าถัดมานี่ฮะอ่ะ มันมีแต่ถ้ามึงบอกได้เฮ็ดมึงก็ต้องมอบตัวนี่เพื่อนเขาก็ดีนะฮะ
หน้าต่อไป
ขอข้อความทันไหม หน้าถัดมานี่ฮะ
ถ้าไม่ได้ทำก็ต้องมอบตัวเหมือนเดิมก็ต้องมอบเพื่อสู้คดี เพราะว่าข่าวเนี่ยออกมาจากมึงแล้วตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วถ้ามาหาสมมุติว่าเพื่อนก็บอกว่าถ้ามีปัญหาให้มาหาได้นะแล้วจะพาไปมอบตัวเพราะไปไม่รอดหรอกตลอดชีวิตมีหมายจับ
ขณะเดียวกันหน้าสุดท้ายฮะไอ้ยักษ์มึงอยู่ไหนมอบตัวซะ นี่ฮะ ถามมึงให้มอบตัว
เดี๋ยวจะไปรับเองค่ะ
ไปรับก็ได้นี่นะฮะให้มอบตัวจะหนีมึงก็ต้องหนีตลอดชีวิต คุณผู้ชมฮะนอกจากโนจะบอกแล้วเนี่ยนะฮะว่าเนี่ยนะฮะเขาเคยเล็งเด็กเอาไว้ล่าสุดวันนี้อีกคนหนึ่ง เราก็ได้มีโอกาสเนี่ยนะฮะ พูดคุยกับคุณทุ่งคุณทุ่งเป็นเพื่อนสนิทของมนตรีเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เขาเล่าว่ายังไงบ้างสำหรับคุณทุ่ง
คุณทุ่งคนนี้เป็นคนที่เจอกับมนตรีในวันที่กลับมาที่บ้านแม่ค่ะแล้วก็ไปกินเหล้าด้วยกัน
อ๋อที่ว่าไปข่มขืนน้องมาเสร็จแล้วกลับบ้าน
ใช่ค่ะวันที่หนีกลับมาคุณทุ่งบอกว่าตอนที่เจอกันคือจริงๆแล้วเขานัดกันจะฉลองช่วงปีใหม่อยู่ละแต่มนตรีส่งแชทมาบอกว่าเอ้ยไปไม่ได้แล้วนะพอดีว่าติดงานแต่อยู่ดีๆก็โผล่กลับมาหลังจากที่เกิดเรื่องก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมนตรีอ้างว่ากลับมาอยู่ที่บ้านละทะเลาะกับเพื่อนยามลาออกแล้วทุกคนไม่ได้เอะใจอะไรเลยค่ะก็กินเหล้ากันตามปกติ
อ๋อ มันมีอันนึงฮะที่ทำไมเพื่อนๆและพี่ชายเนี่ยพี่ชายถึงคิดว่าเป็นลูกคนดีเป็นลูกกตัญญูมนตรีดูเหมือนกระเทยนะฮะอันนี้เพื่อนบอกลักษณะมนตรีเขาจะตุ้งติ้งเพื่อนเนี่ยอย่างในทุ่งเนี่ยบอกเลยว่านิสัยเขาเนี่ยจะตุ้งติ้งไม่บ้ากามทุกคนเลยบอกเอ้ยมนตรีมันเหมือนตุ๊ดว่ะมันไม่เหมือนผู้ชายแต่เหนือความคาดหมายก็คือ3
นะ ใช่ใช่
ปีก่อนข่มขืนเด็กปัจจุบันมาก่อเหตุอีกแล้วเนี่ยนะฮะคุณทุ่งยอมรับเลยนะครับว่าเสียใจกับการกระทำของมนตรีเพราะว่าในฐานะของเพื่อนก็อยากจะขอโทษแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องรับบทเรียนและคุณผู้ชมฮะเพื่อนเขาดีมากเลยนะฮะแต่ละคนพอรู้ว่ามนตรีเขานั่งกินเหล้ากันแล้วมนตรีมันหนีถูกไหมฮะก่อนจะโดนล็อกตัวที่สระแก้ว ปรากฏว่าเพื่อนเขาพอมันหนีปั๊บแล้วตำรวจมาหาเพื่อนเขาโทรไปเลยอะ
โทรหาค่ะ
แล้วเขาด่ามนตรีนะฮะ
หลอกอีกแล้ว
มึงหลอกกูอีกแล้วเหรอ คือไหนบอกว่าจะไม่ทำร้ายใครอีกดูนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยบอกหลอกเขาทำไม ลองฟังเสียงเพื่อนดูหน่อยฮะ
เขาพูดอยู่ว่ากลับมารอบนี้เขาไม่ได้กลับไปทำแล้ว จะหาอะไรทำที่บ้าน
อืม
จะทำอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาก็บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
นิดหน่อยเขาบอก ก็เลยขนเสื้อผ้ากลับมา
ครับ
กระเป๋าใบเดียวกลับบ้าน ไม่มีนะครับเขาเป็นคนรักแม่รักครอบครัวขยันทำงาน
อืม
ส่งตังค์ให้แม่เดือนเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นครับหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทเนี้ย
อ๋อเงินเดือนเขาได้ประมาณเท่าไหร่ครับเขาเคยพูดให้
เขาเคยพูดอยู่ ตอนเมื่อปีกว่าๆสัก2 ปีแล้วเขาบอกว่าเดือนหมื่นกว่าบาทเขาบอกนะ
ครับ หมื่นกว่าบาท
ใช่เขาก็ส่ง
อ่าแล้วสุดท้ายเขาได้เขาก็ให้แม่หลักหมื่นเหมือนกัน
ให้แม่ ใช่ให้แม่หมดเดือนละหมื่นกว่าบาท10,000มั่ง14,000มั่งให้
ไอ้เรื่องความดีก็ดีไม่มีใครว่าถูกไหมฮะไอ้เรื่องความเลวก็ต้องติดคุกขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดเพื่อนๆเขาส่งนะฮะที่ก็บอกว่าดูเหมือนกับตุ้งติ้งตุ้งติ้งดูเหมือนกับผู้ชายไม่มีพิษไม่มีภัยเพราะเวลาทำงานเนี่ยเป็นผู้ชายตัวใหญ่น่ารักน่าเอ็นดูนี่ฮะอันนี้คือคลิปตอน
แยกกัน
สู้ทางจะไกลแสนไกล
สภาพน่ารัก
อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน
นี่
อย่าผิดหวังให้ฝันฟ้า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังดู
นี่ฮะก็คือที่เขาเพื่อนๆเขาเรียกกันไอ้ยักษ์เนี่ยนะฮะ นี่คือตอนสภาพน่ารักเนี่ยนะฮะแต่เวลาตอนที่ก่อเหตุก็เป็นไปตามที่บอก
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ